โอ้ยจะปลิวไหมเนี่ยดูผ้าแสลนผมครับ โอ้ โอ้ย โอ้ยถั่วนั้นผม อือหือ ตอนนี้เหตุการณ์ไม่ทันตัวทันตั้งตัวครับทุกคน โอ้ ผมอยากวิ่งไปเก็บผ้าสแลนตัวนั้นครับมันทำให้ถั่วต้นถั่วหัก โอ้โหโอ้โห โอ้โห ถอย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  เดี๋ยวให้ดูกันยาวๆเลยนะครับว่าฝนตกนะ นานๆทีมาเนี่ยบอกโอ้โหหนักขนาดไหนครับทุกคน อันนี้ในรอบหนึ่งเดือนเลยนะฮะที่แล้งมาแล้วก็มาตกหนักวันนี้ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บน้ำฝั่งนู้นก่อนนะ เนี่ยผมตั้งใจว่าจะเก็บน้ำมาตรงเนี้ย ให้เข้าแท้งนะครับ โอ้ ลมดูกล้อง ล้มเลยอ่ะ มาเดี๋ยวผมขอไปแก้สแลนในตัวนั้นก่อน เพราะว่าผมเป็นห่วงไอ้ตัวนั้นมันเพราะว่าสแลนมันกลางไว้มันทำให้ลมมันมันรับลมนะฮะทุกคน ดูดิดูดิดูดิ โอ้ โอ้ พังหมดทุกคน หลายคนดูอยู่อาจจะแบบดูแบบดูเหมือนแบบธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดมาอยู่ตรงสถานที่ที่ผมอยู่จริงตอนเนี้ย มันรู้สึกถ้าผู้หญิงอ่ะผมว่าแบบ ไม่โอเคแน่นอนนะครับมันน่ากลัวจริงครับเมื่อกี้ลมแรงมากนะครับและตอนนี้คือลมแบบดีนะครับที่ฝั่งบ้านผมเนี่ยมันมีฝั่งสวนยางค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็เยอะมากนะครับที่ช่วยกันลมกรองลมเอาไว้นะครับถ้าเกิดมีผมคิดว่าแบบหนัก ผมอยากรู้ว่าบ้านหลังน้อยเนี่ยเขาอยู่แบบโดดๆอย่างนั้นด้วยโอ้โหผม ผมรู้สึกเป็นห่วงกังวลแทนบ้านหลังน้อยมาก เนี่ยฮะหลังคาที่ผมเนี่ย ดูดูลมแรงมากตอนเนี้ย แบบมันสั่นอะตุ๊ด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 เลยตัวเนี้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้ฝนแบบ มาแบบเรื่อยๆแล้วนะครับลมหายหมดแล้วนะครับก็ ยังมีฝนอยู่นะครับดีครับที่ยังมีฝนอยู่แล้วก็ให้ลมก็ผ่านไปนะครับแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะหยุดนะครับเพราะว่าท้องฟ้าฝั่งโน้นก็เริ่มแบบที่จะอ่าเห็นแบบฟ้าฟ้าออกมาแล้วนะครับก็น่าจะเดี๋ยวก็หยุดแต่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะคงที่แล้วน่าตกมาเรื่อยๆสักอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ดูแล้วแบบได้น้ำเยอะครับ วันนี้ได้น้ำเยอะ พัดไปฝั่งนู้นหมดแล้วครับ พัดไปฝั่งนู้น แล้วก็ตอนนี้ผมเอาแบบแก้ขัดไปก่อนนะครับในส่วนของสายน้ำรางน้ำที่แบบจะให้มันไหลลงสระนะครับก็คือเอากระเบื้องนี่แหละฮะที่แบบว่ามันเหลือเนี่ยเอามารองๆแล้วให้มันน้ำไหลลงบ่อนะฮะ ดีกว่าน้ำมันเสียเปล่านะครับเดี๋ยววันไหนแบบได้ไปอำเภอหรือว่ากักตัวเสร็จเนี่ยก็จะทำการซื้อกรวยนะครับให้มันไหลลงนะครับเราจะได้แบบบังคับได้ว่าเราจะให้ไหลไปทางไหน ฝนเริ่มที่จะหยุดแล้วนะครับยังมีแบบปล่อยๆนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูความเสียหายที่เกิดจากลมฝนเมื่อกี้นะครับที่ถล่มอย่างหนักเลยก็ ตั้งแต่หน้าบ้านก็ไม่มีอะไรเสียหายเพราะว่าเป็นต้นที่ปลูกนานแล้ว มะเขือนี่ก็ปลูกนานไม่มีผลกระทบอะไรนะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับอยู่ทนอยู่ทนสแลนที่ผมกลางนี่ก็จะเป็นผักบุ้งนะผมปลูกไปเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ทานตะวันก็ยังอยู่ดีครับยังอยู่ดีแต่ก็มีตัวเอ็นบ้างนะครับอยู่ตัวต้นเล็กนะครับสองต้นนะครับที่เอ็นก็น่าจะเกิดจากใบรุ่นพี่เนี่ยไปไปพัดโดนนะครับก็จะทำให้เขาเอ็นนะฮะ ก็ นี่ครับขยงขยะมาเต็มนะฮะ ค่อนข้างที่จะหนักมากนะ ความเสียหาย แล้วก็ตัวนี้เป็นสแลนที่ผมปิดในส่วนของอ่า คะน้านะครับเดี๋ยวต้องเปิดนะฮะเพราะว่าสแลนมันหนักแล้วมันจะไปทำไปทับส่วนของต้นคะน้าเดี๋ยวมันจะหัก นี่ ตรงบริเวณบ้านก็ไม่มีอะไรเสียหายมากนะครับไม่มีอะไรเสียหายมากตัวนี้ไม่ได้หลุดออกมานะผมนำมาเป็นรางน้ำให้น้ำมันไหลลงสระเฉยๆนะครับ เสือนี่ปลิวว่อนเลยครับไปถึงนู่นผมเพิ่งเก็บขึ้นมา มาดูตรงที่คิดว่า เกือบขาด แต่ดีที่มันไม่เป็นไรนะครับ ทางนี้ผมมีเชือกขึงดึงเอาไว้นะครับดึงตัวต้นเสาอันนี้ไว้นะครับตัวนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นซึ่งฝั่งนู้นขาดนะครับทุกคน ขาดเลย อ๋อไม่เชิงว่าขาดเออรู้สึกว่าจะหลุดนะครับหลุดเลยนะครับ ผมดึงเอาไว้เงี้ยเพราะว่ามันต้องตึงเนี่ยเห็นไหมเพราะมันเอ็นเอ็นเอ็นไปเยอะมาก เนี่ยต้องดึงมาเงี้ย เดี๋ยวมาดูความเสียหายฝั่งนี้ครับสแลนไม่มีขาดนะครับแต่รู้สึกว่าหย่อนเยอะมาก น่าจะหย่อนเกิดจากเสาของเขานี้เอ็นเข้ามาหากันนะครับเพราะว่ามันปลิวขึ้นลงนี้ขึ้นลงอย่างเงี้ย นะ แต่ไม่มีขาดนะครับไม่มีขาด แต่สิ่งที่ เสียหาย หนักเลยก็คือนี่ ต้นถั่ว ล้มระเนระนาดเลยนะครับ ล้มแบบไม่เป็นท่า ตัว ตะข่ายตัวเนี้ยมันรู้สึกว่า เชือกด้านล่างขาดเลย เชือกฟางตัวเนี้ย แล้วก็ทำให้ ตัวตะข่ายเนี่ยมันกระโดดไปฝั่งนู้นเลย นี่ฮะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมมีตัวผ้าสแลนนี้กางไว้ตรงนี้อยู่นะครับทีนี้ผ้าสแลนเนี่ยมันตีเข้ากับตัวต้นถั่วตรงนี้ ดูดิ ตัวนี้หักเลย ต้นนี้หักเลย หักเลย แล้วก็อันนี้ก็หัก กำลังสวยเลยต้นนี้หัก อันนี้เสียหาย อย่างหนัก ก็ไม่เป็นไรครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับการกักตัววันที่แปดวันนี้ตื่นเต้นสุดๆนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งฝนตกนะครับฝนตกหนักวันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับการกักตัววันที่แปดแล้วครับแล้วก็เรื่องอาการก็ ก็อยู่ในปกติทั่วไปไม่มีอะไรไม่มีปวดหัวไม่มีอะไรที่จะเข้าข่ายนะครับก็เดี๋ยวผมจะขอตัวไปอาบน้ำแล้วนะครับถ้าเกิดผมไม่อาบน้ำเนี่ยผมอาจจะเข้าข่ายแน่นอนนะครับจะไม่สบายจะเป็นหวัดเอานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปติดตามช่องขวัญดอน Channel ด้วยนะครับเป็นช่องที่ผมทำกับน้องขวัญนะครับก็ไปติดตามชมกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี น้องขวัญที่อยากชมน้องขวัญส่วนมากก็จะไปอยู่ช่องนู้นนะครับโอเคขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ